สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Kpump Channel นะคะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ นะคะก็จะมาเฉลยนะคะ ใบงานที่ 3 นะคะ การใช้พจนานุกรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยนะคะ กี่ใบงานเนี่ย 3-4 ใบงาน อันนี้ก็พิมพ์ไว้แล้วบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ใบงานแรกใบงานที่ 3 นะคะ การใช้พจนานุกรม การใช้พจนานุกรมนะคะ ก็คือการเรียงลำดับคำ นะคะ เรียงลำดับคำ เรียงยังไงก็คือเรียงจาก กอไก่ เวลาเราท่อง พยัญชนะนะคะ เราก็ท่องกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าคอขวดของเราอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะยึดตามนี้คำไหนที่ พยัญชนะต้นเป็นกอไก่เราก็จะเรียงขึ้นก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคำของเรามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกคือคำว่า โมคะ ซาริม ทำรง ซอมซ่อ เจ้าจุก ปะตักล่ำโบก๋วยเตี๋ยวกบนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียงว่า มีคำว่าอะไรบ้างขึ้นต้นขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะคำแรกบอกไว้แล้วว่า กอไก่นะคะถ้าเห็นกอไก่นี้ให้เล็งไปที่กอไก่เลยนะคะ ต้องขึ้นก่อนเพื่อนแน่นอนนะคะ คำแรกนะคะคำแรก คำว่ากบ นะคะคำว่ากบ กบความหมายของมันก็คือเป็นชื่อสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดหนึ่งนะคะ กบนะคะ เรารู้จักอยู่แล้วเนาะกบ ต่อไปคำที่สองคำว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็คือ ชื่อของกินชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเส้นนะคะ เส้น ทำด้วยแป้งนะคะ กินนะคะ เรารู้จัก ต่อไปคำที่สามคำว่าเจ้าจุก เจ้าจุกก็คือ นั่งคุดคู้อยู่นั่งเหงาเศร้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือคำว่าเจ้าจุก ต่อไปคำที่สี่คำว่าซอมาซ่อ ก็คือคำว่าไม่โอโถงนะคะ ไม่โอโถง ต่อไปคำที่ห้าคำว่าซ่าริม อันนี้สระอีไม่เอกนะคะ เหมือนสระอีแต่จริงๆมันคือสระอีไม่เอกนะคะ โปรแกรมเราอาจจะเพี้ยนนิดนึง ซ่าริมก็คือเป็นชื่อขนมไทยอย่างหนึ่งลักษณะคล้ายลอดช่องนะคะ ต่อไปที่6คำว่าทำรง ทำรงก็คือทรงไว้ชูไว้นะคะ ต่อไปคำที่7คำว่าปะตัก ปะตักก็คือ ต่อปะตักของเรานะคะ ที่เป็นรูปปะตักนะ ต่อไปคำที่8คำว่าโมคะ โมคะแปลว่าเปล่าว่างไม่มีประโยชน์นะคะ เป็นโมคะอะไรแบบนี้ก็คือ มัน เขาเรียกว่ายังไง เหมือนที่เราได้ยินว่าเป็นโมฆะเป็นโมฆะก็คือมันไม่มีประโยชน์นะคะก็คือว่างเปล่านะคะต่อไปคำที่9คำว่าโบ โบก็คือเชือกหรือริบบิ้นทำเป็นสองห่วงแล้วผูกไขว้กันนะคะ โบตัวนี้เราก็รู้จักต่อไปคำที่10คำสุดท้ายคำว่าล่ำตัวนี้มีไม้เอกด้วยนะคะเราอาจจะไม่เห็นเติมไม้เอกนิดนึง เติมไม้เอกให้ ล่ำ นะคะ ล่ำมีเนื้อแข็งแน่นนะคะอันนี้คือ การเรียงเราเรียงแล้วนะคะตามพจนานุกรมต่อไปกิจกรรมที่2เลือกคำในกิจกรรมที่1มาแต่งประโยคให้ถูกต้องตามความหมาย5คำ อันนี้ก็เลือกมาแล้วนะคะแต่งให้แล้วคำแรกคำว่ากบประโยคก็คือพ่อของฉันเลี้ยงกบที่สระนะคะ ต่อไปคำที่2คำว่าก๋วยเตี๋ยวก็คือฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวคำว่าโบฉันผูกโบ อันนี้เอาใหม่นะคะ ฉัน เดี๋ยวเอาใหม่นะคะคำนี้ ยาย ผูกโบ ให้น้องแบบนี้ดีกว่ายายผูกโบให้น้องต่อไปคำที่4คำว่าซ่าริมก็คือป้าซื้อซ่าริมมาฝากแม่คำที่5ซอมาซ่อ แต่ประโยคคือบ้านของเขาซอมาซ่อนะคะ อันนี้คือใบงานที่3ต่อไปใบงานที่4เรื่องคำเป็นคำตายวันนั้นเราก็เกริ่นคร่าวๆแล้วว่าคำเป็นคำตายเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คำเป็นก็คือ คำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวอยู่ในแม่กอกาแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่าปู คำว่าปลาคำว่าปี คำว่ากาอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามีตัวสะกดทีนี้นะคะถ้ามีตัวสะกดจะสะกดด้วยแม่กงแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลนะคะ ทีนี้คำตายคำตายเป็นยังไงคำตายก็จะผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่ กอกาเหมือนกันนะคะแต่ว่าผสมด้วยสระเสียงสั้นอย่างเช่นคำว่ากะปิ กะทิกระทะอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นคำตายถ้ามีตัวสะกดนะคะจะสะกดด้วยแม่ กกแม่กบแม่กด นะคะหรือกะบดนะคะ กะบดก็คือแม่กกแม่กบแม่กดนะคะถ้าผสมด้วย สะกดด้วยซ้ำตัวนี้นะคะเป็นคำตายถ้ามีตัวสะกดนะคะให้เราดูที่ตัวสะกดเลยว่ามันสะกดด้วย ตัวอะไร ด้วยแม่ไหนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเลือกจากเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังอย่างละ10คำนะคะ ทีนี้อันนี้เราก็มีมาแล้วมีคำว่าน้อยมีคำว่าน้ำว่าพรางย้อยดังฝนฝอยร้องทูลองค์อันนี้ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ นักเรียนอาจจะไปดูค้นคว้าดูแล้วเอาคำอื่นก็ได้นะคะอันนี้ ได้ไหม เดี๋ยวหาก่อน ตีคลีแบบนี้ก็ได้นะคะตีคลีอันนี้ อ้าวทำไม เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไม เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บหนึ่ง นะคะ มันยากจังโปรแกรมนี้เอาใหม่นะคะ มีคำว่า ว่า น้ำ น้อย พลาง หอยสัง หอยสัง ร้อง ร้อง ฝน ตีคลี มีไหม ฝนฝอย ฝอย
เออคุณชีไหม
<laughs> คำว่าวังก็ได้นะคะ ปุ่นขี้วัง1 2 3 4 5 6 7 8 9คำว่าอะไรอีก มเหสีได้ไหม มเหสี มเหสี ครบ10หรือยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปนะคะคำเป็น10คำต่อไปอย่างละ10คำใช่ไหมคะ ต่อไปคำตายคำตายก็มาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำตาย คำว่าลูก คำว่า พระ คำว่า ปัดกวาด คำว่าโอรส คำ เนี่ย คำว่าทุบ ทออุบอทุบคำว่ารูป คำว่าลูกเอาแล้ว คำว่า กอดคำว่ากอด คำว่า ขอเวลาหาแป๊บหนึ่งนะคะ พระบาท คำว่าหยด คำว่า เนตร คำว่าพลาด พลาด ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ คำเป็นกับคำตายอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวเพิ่ม ตัวหนังสือ อึ๊บ ทำไมใหญ่จังเลย นี่มเหสีสระอีมันซ้อนกับสอเสือ ต่อไป อันนี้คำตายนะคะ คำเป็นคำตาย ข้างล่างมีแล้วต่อไปใบงานที่5เรื่องตัวการัน ตัวการันนะคะ ตัวการันนักเรียนคงจะรู้อยู่แล้วนะคะตัวการันก็คือตัวที่ พยัญชนะที่มี ไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนนะคะ ตัวการันก็คือพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนนะคะตัวนี้นี่นะคะไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาต ถ้าพยัญชนะตัวไหนที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นะคะเรียกว่าตัวการันนะคะอย่างเช่น คำแรก อ่านว่าอะไรคำแรก มวยมอนนะคะมวยมอน มวยมอนนะคะก็จะมีนอนเนนเป็นตัวการันนะคะนอนเนนเป็นตัวการันนะ อ่านว่ามวยมออัวยอมวยแม่โทมวย อันนี้เขียนคำอ่าน มอนอมอนอันนี้คือการเขียนคำอ่านนะคะมวยมอนสักเก้าก็แล้วกัน คำที่สองคำว่าไพรศิลป์ ไพรศิลป์นะคะมีทอนางมณโฑเป็นตัวการันนะคะคำอ่านก็พอรอไอไพร สออีนอศิลป์ไพรศิลป์นะคะ ต่อไปคำที่สามคำว่ากเกษมสาร เกษมสารมีต่อเต่าเป็นตัวการันนะคะกะ กออะกะ สอเอมอเสม สออานอสารกะเสมสารนะคะ ต่อไปคำต่อไปคำว่าพิรมพิรมมียอยักษ์เป็นตัวการันนะคะพิรมพออีพิ รอโอมอรมพิรมนะคะต่อไปคำว่าเปรมปรี เปรมปรีก็คือดอเด็กสระอีเป็นตัวการันนะคะ อ่านก็ปรเอมอเปรม ปรอีปรีเปรมปรี ทีนี้ ตอนที่สองเขียนคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คำแรกคำว่า องค์คำว่าองค์ปกติคำว่าองค์มีอะไรเป็นตัวการันคะ ออุงอองค์คอควายเป็นตัวการันนะคะ ต่อไปคำว่านาราย นออานารออายอรายมีนอเนนเป็นตัวการัน ต่อไปคำว่าโอด โอด อ โอ สอโอดแล้วก็มีทอฐานเป็นตัวการันนะคะทอฐาน พุทธมนต์พุทธมนต์ พอ อุ ทอแล้วก็ทอทอ พุทธมนต์มโอนมนตอเต่าเป็นตัวการันนะคะ คำสุดท้ายคำว่าสงกรานต์สงกรานต์ก็จะสอโองอสงกรอานอกรานแล้วก็มีตอเต่าเป็นตัวการันนะคะ อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ใบงานทั้ง3ใบงานตั้งแต่ใบงานแรกนะคะเรื่องการใช้พจนานุกรม อันนี้เป็นแนวทางนะคะแนวทาง ให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนสามารถค้นคว้าได้นะคะ ตามสื่อต่างๆอินเทอร์เน็ตอะไรมากมายมีเยอะแยะนะคะนี่เป็นแค่แนวทางให้นักเรียน ดูนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้การเฉลยวิชาภาษาไทย นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะใบงานที่3นะคะใบงานที่4คำเป็นคำตายแล้วก็ใบงานที่5ตัวการันนะคะก็จบลงแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ